คิดถึงพ่อจ๋าเปล่า เออตีตีโอ้โอ้ยอุ้ยอุ้ยลูกนางไปไหนมานะ แอบไปเที่ยวที่ไหนมา <laughs> มาให้พ่อจ๋าเคาะดูก่อนซิว่าใช่ลูกตัวเองจริงหรือเปล่า ใช่จริงหรือเปล่าตรวจสอบตรวจสอบ เออ โอ้กอดกอดโอ้กอดไว้กอดไว้ลูกเขาก็จำได้ครับจำลูกนางได้ครับกอดกอดไว้เลยโอ้ยกอดยกขาด้วยค่ะแม่แม่รักแรงเดี๋ยวแม่แม่ไม่เชื่อนะคะว่ารักลูกจริงๆ ยกขาโชว์ด้วยค่ะ <laughs> เออเอากอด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 ครับ ผมจำได้แล้วว่าลูกค่ะ เออ ความรักเนาะแม่แม่ค่ะเขาดมกันแป๊บนึงเขาก็รับรู้แล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ครอบครัวน้องมินนี่ค่ะ วันนี้นะคะ ลูกนางก็หายดีจากอาการ ถ่ายท้องแล้วนะคะถ่ายพยาธินะคะ ถ่ายพยาธิแล้วก็พาเขาออกมา เดินเล่นนะคะ มาเดินเล่นมา รับแดดหน่อยค่ะแม่ๆเพราะว่า อยู่บ้านก็เดินย่ำๆอยู่แต่กับที่เนาะแล้วก็อากาศก็เย็นด้วยนะคะ หนาวเย็นด้วย อันนี้ก็พาเขามาคลายความหนาวพาเขาเดินเล่นนะคะ ให้เขาได้ หากินหญ้ากินอะไรที่เขาอยากจะกินของเขานะคะ ก็เป็นการ ผ่อนคลายคลายความเครียดไปในตัวค่ะ แต่ก็อยากอ้อนพ่อจ๋าเนาะอยากกินกล้วย <laughs> โอ้ <laughs> ได้กินกล้วยค่ะแม่แม่กล้วยเป็นกล้วยน้ำว้านะคะ ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะ แม่แม่ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่เมตตาฝากกล้วยไว้ให้น้องนางนะคะ กล้วยที่แม่แม่ฝากไว้เราก็ได้นำให้น้องกินเรื่อยๆนะคะ เวลามาทำกิจกรรมช่วงระหว่างวันต่างๆนะคะ เอาอะไรลูก <laughs> ไปทางไหนคะ โอ้เขาไปเองเลยเดี๋ยวนี้เขาเก่งแล้วค่ะ เดินเที่ยวข้างในศูนย์โฆษศึกษานะคะ ไปอุ้ยย้อนแสงนิดนึงขออภัยนะคะแม่แม่ พาลูกไป อะไรอะไรเจ็บขาหรือเปล่า เหยียบอะไรมาลูก พ่อจ๋าดูให้พ่อจ๋าดูให้เอา โอ้คิดว่าพ่อจ๋าจะป้อน เออไปไม่ได้เป็นไรไปลูกไปไปต่อเลยพวกเรา ไปกันเลยจ้า อ้าวอยู่ไหนนะ <laughs> แม่แม่ท่านใดเห็นลูกนางบ้างนะ มาลูกมามามา อากาศอาจจะดูเหมือนร้อนนะคะ แต่ไม่ร้อนเลยค่ะแม่แม่ แดดแบบว่าเป็นแดดหน้าหนาวนะคะ แต่ในกล้องเขาอาจจะดูแดดแรงเนาะแต่ว่าไม่ร้อนนะคะ ไม่ร้อน มี แบบมีลมแล้วก็อากาศเย็นมาเรื่อยๆค่ะ เอาอะไร อยากกินกล้วยหรือเปล่า <laughs> มาเดินแล้วก็กินกล้วยตลอด จะลดหุ่นได้ไหมเนี่ย <laughs> จะลดหุ่นได้ไหมลูกฮะ เออนี่ก็พาเขามากินหญ้ากินอะไรให้เขาได้ผ่อนคลายค่ะ แม่ๆอยู่บ้านหลายวันเนาะหลังจากไม่สบายหลายวัน นี่ก็มาผ่อนคลายกันหน่อยจ้า โอ้ยดูงวงน้อยๆหาหญ้ากินค่ะแม่ๆดูค่ะ <laughs> เอ็นดูความงวงน้อยๆของน้อง หญ้าที่ขึ้นเองอย่างนี้เขาชอบนะคะเขาชอบ แต่ก็ไม่ชอบเท่าในย่ามพ่อหรอกนะ <laughs> ในย่ามพ่อนี่ถูกใจกว่านะคะ เดี๋ยวพาน้องนางไปทุจ้าพระครูประกรรมด้วยนะน้องนางหายแล้วไป ขอบคุณพระครูประกรรมนะคะที่ ช่วยเมตตาดูแลรักษาน้องนางนะคะคุ้มครองน้องนางให้น้องนางหายนะคะ ไป โอ้ยตุ่มปุ๊กเหมือนเดิมค่ะแม่ๆ <laughs> เขาว่าถ่ายพยาธิจะผอมลงหน่อย <laughs> แต่ว่าหลังจากถ่ายพยาธิกินมาวันสองวันนี้รู้สึกว่าจะกลับมา ตุ้มปุ๊กเหมือนเดิมแล้วนะคะ อากาศดีเลยค่ะวันนี้ถือว่า ดีใช้ได้เลยนะคะ ลมเย็นดีค่ะ ตรงนี้ร่มรื่นมากเลยนะคะร่มรื่น อากาศดีดีค่ะพาเขามาเดินนี้เขาก็ได้ยืดเส้นยืดสายด้วยนะคะ ไปเลย ถึงแล้วค่ะ บริเวณ พระครูประกรรมนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะแม่ๆ โอเค น้องนางทุจ้านะลูกนะ นางกราบกราบลูกกราบกราบพระครูประกรรมนะ กราบกราบค่ะโอ้ย กราบแบบว่านะคะ <laughs> กราบธรรมดาโลกไม่จำนะคะก็ ขอให้ลูกนางและลูกๆบ้านเราทุกๆเชือกนะคะรวมถึง ตัวเราด้วยนะคะคุณพ่อคุณแม่ FC ด้วยนะคะ ให้มีแต่ความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เจอแต่สิ่งที่ดีตลอดปีตลอดไปนะคะ โอ้ยมัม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  ไปเลย <laughs> กินต้นนี้ไม่ได้ลูก <laughs> ไปเลย ยืดเส้นยืดสายวันละนิดวันละหน่อยก็โอเคแล้วล่ะค่ะแม่ๆ อย่างน้อยๆก็ เขาได้มา เจออะไรที่แปลกใหม่นะคะนอกบ้านหน่อย ตอนนี้ก็ยังไปไกลไม่ได้เพราะว่าอากาศหนาวค่ะน้องนางเพิ่งจะหายไข้เนาะ ก็เอาแต่พอกรุบกริบก่อนแล้วกันนะคะ <laughs> อยากกินต้นคูณบะลูก <laughs> ต้นคูณกินไม่ได้ โอ้ยโอ้ย เหยียบไม้อะไรล่ะเนี่ย <laughs> ไป โอ้โหตุ่มปุ๊กมากเลยค่ะแม่ๆ ไปกันเถอะเรา ลมเย็นดีมากเลยค่ะลมเย็นเรื่อยๆเลยนะคะ ไม่ร้อนเลย น้องนิกยังใส่เสื้อกันหนาวอยู่เลยค่ะแม่ๆ <laughs> อยากเล่นอยากเล่น <laughs> ไป เดี๋ยวแม่ไปตามหลังนะแม่ขับรถก่อนไปค่ะแม่ๆ โอ้โห มาถึงบ้านรู้เลยกล้วยยังไม่หมดอ้อนก่อนดีกว่า <laughs> อ้อนพ่อจ๋าก่อนเลยนะลูกกล้วยหนูยังไม่หมดนะยังมีในย่ามอยู่อีกนะโอ้โห
ลุกลุกลุกยืดเส้นยืดสายกันนะ
ยืดเส้นยืดสายก่อน
เอามา ไหนเช็คก่อนเช็คกี่ขาก่อนเอานี่
<laughs>
เอา
ยืดเส้นยืดสายนะคะไปเดินเที่ยวมาค่ะแม่ๆ
เอาบนสูง บนสูงเอา
คิดถึงพ่อจ๋าเปล่าเนี่ย
ยกขาขวาก่อนเอานี่ เอายกขาขาขวาไม่เอาขาขวาก่อนขวา
<laughs> โอ้โหโอ้โห
เอาขาหน้าขาหน้า
มาถึงเลยยกขาเลย
ขาหน้าก่อนเลยขาหน้าสูง เดี๋ยวอันนี้ขาหลังไม่เอาลูก
อันนี้ขาหลังลูกยกขาไว้ยังไงเออ
ยกขาหน้าก่อนเอา ขาหน้าก่อนขาหน้าขาหน้าสูงขาหน้าสูง
<laughs>
สูงขาหน้าสูงสูง้
โอ ยมาถึงยกขาหน้าขาหลังเลยค่ะแม่
เช็คก่อนเช็คก่อนขาหน้าก่อนสูง
จากแมนเนาะเจ้าหมูน้อย
ขาหน้าซ้ายก่อน ก่อน สูงขาหน้าซ้ายก่อนซ้ายก่อน
ยกขาซ้ายยังไงขาซ้ายอยู่ไหนเอาขาซ้ายนี่ขาซ้ายพ่อจ๋า
ขาหน้าก่อนขาหน้าซ้ายก่อนสูง เก่งเก่ง
ต้องให้ย้ำตลอดเลยต้องให้คนสวยย้ำตลอดเลย
ขาหน้าขาขวาก่อน
ขาขวาอยู่ไหนขาขวาโชว์แม่จ๋าก่อน
ขาขวาก่อนขาขวาสูงขาขวาสูง
ขาขวาขาขวา นี่
ไม่ต้องกระโดดไม่ต้อง ยกขาขวาเฉย
<laughs> กระโดดเลย
เอา เอา
กระโดดสี่ขาเลยให้รู้ไปเลย <laughs> ให้เขารู้ขาซ้ายขาขวาขาหน้าขาหลังนะคะแม่ <laughs> แต่เขาก็พัฒนาการก็เรียนรู้ไปได้เร็วนะคะเรียนรู้ไปได้เร็ว
ขาหลังลูกขาหลัง ขาหลังก่อนหลังก่อน ขาหลังก่อน ขาหลังสูง
โอ้นี่ขาหลังอันนี้ขาหลังจ้าแม่
ขาหลัง ขาหลัง
นี่ขาหลังนะ โอ้
ขาหลังซ้ายขาหลังซ้ายก่อน
เขาเก่งแล้วเขารู้ขาหน้าขาหลังแล้วค่ะ
เอาขาหลังซ้ายก่อนซ้าย
หลังซ้ายไปทางไหน
หลังซ้ายเลย หลังซ้ายก่อน
นี่ <laughs> หลังซ้ายก็อยากหลังโอ้
หลังซ้ายก่อนไปก่อนหลังซ้าย เอา
ย
ไม่ได้ให้เตะนะยกขาเฉยสูงนี่ไอ้ยกขาหลังซ้าย
<laughs> นี่ โอ้ยกขาบอกแม่แม่ยกขาบอกแม่แม่ยืดเส้นยืดสายเฉยๆลูก
ยกขาหลังซ้ายเลย สูงสูงยกเส้นซ้ายก่อน
<laughs> ยืดเส้นยืดสาย
สูง
<laughs> เอ้ยความเจ้าหมูอ้วนนะคะก็ให้เขาเรียนรู้ขาซ้ายขาขวาค่ะแม่แม่ไม่จะได้ไม่หวาดเสียวไม่หวาดกลัวนะคะเวลาเราจับแข้งจับขาเขา
เอาบนสูง เอาบนสูงดึงดึง เต้นหน่อยดึง ดึงก่อนดึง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 
โอ้
ดึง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 เอาเก่งเก่ง
ป่าป่าป่าไปหาพ่อแสนกันพ่อแสนคิดถึงกันแล้วป่ะป่ะป่ะ
เอาไปนะมา มา มา นี่ก็เลยสูงบน
น้องนางไปเที่ยวมาแวะหาพ่อจ๋าก่อนค่ะ
สูงเอาเลยบนสูงตีแล้วตีเลย บนสูงเคาะลูกนะ
โอ้
บนมวยมวยบนสูงมวยตีเลย
เคาะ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 ไปไหนมาถามลูกนางสิไปเที่ยวไหนมาคิดถึงพ่อจ๋าเปล่า
มวย บนสูงเลยตีแล้วสูงตีแล้วตี
ตีตีโอ้โอ้ย
โอ้แล้วสูง เก่งมาก
อุ้ยอุ้ยลูกนางไปไหนมานะ แอบไปเที่ยวที่ไหนมา <laughs> มาให้พ่อจ๋าเคาะเคาะดูก่อนซิว่าใช่ลูกตัวเองจริงหรือเปล่า
กินบนสูงบนมาบนเคาะเลยบน
ใช่จริงหรือเปล่าตรวจสอบตรวจสอบ
บนสูงเคาะหัวแล้วเคาะก่อนเคาะเลยนี่
<laughs> โอ้กอดกอดโอ้กอดไว้กอดไว้ลูกเขาจำได้ครับ จำลูกนางได้ครับกอดกอดไว้เลยโอ้โหกอดยกขาด้วยค่ะแม่แม่รักแรงเดี๋ยวแม่แม่ไม่เชื่อนะคะว่ารักลูกจริงๆยกขาโชว์ด้วยค่ะ เออเอากอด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 ครับผมจำได้แล้วว่าลูกครับ <laughs> เอ้ย ความรักเนาะแม่แม่หาเขาดมกันแป๊บหนึ่งเขาก็รับรู้ได้ว่าเป็นลูกเป็นพ่อเป็นลูกกันนะคะว่าเขาอยู่ด้วยกัน ไปเขาที่พักยางอะไรเหยียบขาหรือเปล่าตาอ้วน แต่ดูแล้วไม่มีอะไรนะไม่รู้ว่าโดนอะไรหรือเปล่า
ยกขา
เป็นหนามเป็นอะไรหรือเปล่า
เอ้ยมวย
พ่อจ๋าก็ตกมันหนักเลยค่ะแม่แม่ดูบริเวณขานะคะเปียกหมดเลยไม่ใช่ฉี่เล็ดนะคะเขาเรียกว่าลึงนะคะลึง จะไหลตรงอวัยวะเพศนะคะเป็นเรื่องปกติของช้างตกมันค่ะ ไหลอาบแก้มถึงคางทุกวันนะคะพ่อแสนสุข แต่ว่าเขาก็น่ารักนิสัยดีค่ะถือว่าเป็นช้างตกมันที่เราคุยกันรู้เรื่องนะคะแต่เราไม่ประมาทนะคะแม่ๆเราไม่ประมาทเนาะไม่ใช่ว่าเราจะเดินไปหาสุ่มสี่สุ่มห้าได้เราก็ต้องระวังเราก็ต้อง save ตัวเองนะคะ อย่างลูกนางเนาะก็เข้าได้หาเขาได้คนเดียวนะคะคนอื่นเข้าหาพ่อแสนสุขไม่ได้ มีแต่น้องนางนะคะที่เข้าหาพ่อเขาได้เชือกเดียวเท่านั้นนะคะเพราะว่าพ่อแสนสุขเขารักแค่น้องมินนี่เชือกเดียวค่ะเชือกอื่นเขาไม่รักนะคะ <laughs> ลูกเขาเนาะแม่แม่ เอาอะไรลูกเดี๋ยวไปกินหญ้ากันพ่อจ๋าตัดมาไว้ให้เต็มรถเลย เดี๋ยวปลดโซ่ออกก่อนเราไปเข้าที่พักกัน อาบน้ำหน่อยก็ได้ลุง อากาศร้อนแล้ว
แล้วก็ตอนเรียนครับ
บอกอ๋อโอเค เดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวอาบเนาะ
ตัว
ให้เย็นๆกว่านี้ก่อนค่ะ <laughs> จะนั่งทับพ่อจ๋าแล้วเหรอลูกฮะ นั่งทับพ่อจ๋าเลยนะ โอ้ยเนาะจังเป็นสลัดค่ะ <laughs> เจ้าหมูอ้วนฝากแม่แม่ให้กำลังใจลูกนางด้วยนะคะขอบคุณพ่อแม่แม่ด้วยลูก กราบขอบคุณค่ะแม่แม่ค่ะที่เมตตาช่วยดูช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หนูนะคะเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ